โอเคนะครับ เรามาอยู่ในเกม Adventure of Stick 5 นะครับ โอเคครับ เกมนี้มีข้อดีมากมายนะครับ และมีข้อเสียมากเลยด้วย เอาเหี้ยแม่งขวางอีกแล้ว ผมสามารถโกงได้นะครับ แต่ห้ามโกงเกิน 3 ล้าน โอเคครับท่านผู้ชมต้องรอให้ไอ้นี่หายก่อน นั่นไงกูว่าแล้วโทรศัพท์กูกระตุก โอเคไปกันเลย ผมต้องขอโทษนะครับที่เสียงเกมผมมันดังเกิน ว้ายนี่ อัพให้หมดเลย ไม่ต้องห่วง นี่เกมนี้เขาไม่ว่า แต่ว่าผมมีทั้งหมด2อันนะครับ นี่คือ 1.0.2 นะครับ ถ้าโกงพวกเพชรเงินทองไปแล้ว เราออกจากเกมปั๊บ มันก็จะได้เริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่แหละครับที่ผมไม่ชอบ โอเค ท่านผู้ชมเราจะเล่นไปเรื่อยๆ เกมนี้ผมจะแคสทั้งหมด2เกมเท่านั้นนะครับ คือเกม Minecraft PE และเกม Adventure of Stick 5 นะครับ นี่ครับ อัพให้หมดและซื้อให้หมดเลยครับ ไม่ต้องสนใจแม่งเอาให้หมดเลย โอเลเวล 9โอเคท่านผู้ชม เอาไปอีก เอาไป เอาได้ตามใจแล้วครับ เต็มซะงั้น เราสามารถแปลงร่างได้นะครับ แต่ผมจะไม่แปลงครับ เพราะถ้าแปลงมันจะเป็นแบบนี้ครับ ขยอร่องแบบนี้นี่ เราต้องเล่นประมาณด่านที่6ด่านที่7นะครับ โอเค เรารีบออกไปกันเถอะ ทุกเกมนะครับ ผมจะแคสไม่เกิน15นาทีครับ เอานั่นไงจัดการซะได้ไอ้ขวานเลย นี่อัดเข้าไปหมัดเดียวก็ดับดับดับ เลยถ้วยเลยถ้วยเราจะเอาระเบิดไปเป็นเพื่อนดีกว่า นี่ มึงเล่นพังเลยนะ นี่ ลูกน้องช่วยมาก ช่วยได้เยอะเลย โอเคท่านผู้ชมเราจะไปกันเถอะเราจะไปกันเถอะ เราจะไปฟีดอัพเราจะไปฟีดอัพ นี่อัดหมัดเดียวก็จอดเอ้ยลืมปรับให้เลือดสีแดงโอเค เฮ้ยมีปัญหานะเพื่อน มีปัญหานะเพื่อน นี่เพื่อนเราอยู่นี่ เพื่อนเราอยู่นี่ นี่ไม่มีอะไร นี่ นี่ไง โอเคท่านผู้ชม ในเกมนี้มันอาจจะสนุกสำหรับผมนะครับ แต่คนอื่นไม่แน่ใจครับ นี่ครับ ต้องขอโทษด้วยครับที่มีเสียงรบกวนเพราะนี่มันก็ค่ำแล้ว นี่ไง นี่ไง เตะ สวน สวน เลเวล 9 แล้วเตะอะไรก็ถล่มหมด นี่สวน สวน นี่ครับอาวุธปืนพก จะมีไอ้ปืนรัวแบบนี้ ไอ้ปืน SK นะครับ แล้วก็ปืนระเบิด ลูกซองระเบิด แล้วก็ M16 ปืนไฟ ปืนเลเซอร์ minigun แล้วก็ ไม่แน่ใจครับปืนอะไรช่างแม่ง แล้วก็ไม้เบสบอลไม้ แล้วก็ท่อ แล้วก็ดาบ แล้วก็ดาบอีกอัน แล้วก็ขวาน โอเคแค่นี้แหละครับ ไปกันเลย นี่ นี่ อยากเตะมาก ต่อยเลย เตะแม่ง โอเค กูเตะเรียบ ใครไม่สน กูเตะเรียบ กูรู้แค่นั้น กูรู้แค่นั้นก็พอ กูรู้แค่นั้นก็พอ เก็บต่อย นัดเดียวจอด จริงๆผมก็อยากถือขวานนะครับ แต่ไม่เอาดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่ง แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง โอเค ผมผ่านด่านแล้วครับ ไปละวิว โอเค ต้องเล่นด่านซอมบี้ด้วยครับ ไม่งั้นผมจะ ไม่แน่ใจครับ ให้เล่นด่านซอมบี้แล้วยังไง ไม่รู้ นั่นไง เป้าหมาย เป้าหมายคือซอมบี้ นี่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  ท่านผู้ชมรีบไปกันเถอะ ข้าคือนักล้างซอมบี้ นี่ คาเจสันเลย นี่ นั่นไง ขวานติดกระบาลตาย คุย นี่ นี่ เฮดช็อต ขวานติดกระบาล ขวานติดกระบาลตาย โอเคท่านผู้ชม ไปกันเลย เลยไปไกลๆเลยนะครับ นักคัช นักคัช ไม่ต้องห่วง หมัดเดียวจอด ไปกันเลยหมัดเดียวจอด หมัดเดียวจอดอยู่แล้ว ไม่แน่ใจหมัดเดียวจอดไอ้คนยักษ์ไม่ต้องห่วง หมัดเดียวจอดอยู่แล้ว ไปกันเลยท่านผู้ชมก่อนที่ผมจะคืนร่าง รีบวิ่งสุดชีวิตคล่อง ขวานไปอัดมันเลยเฟยมงเข้าให้ นี่ไง นี่ไงเคยเห็นไหมคนยักษ์บุกโลกเคยเห็นไหมคนยักษ์บุกโลกนี่ ประจูจำไว้ ประตูผมกลับร่างแล้ว โอเคท่านผู้ชม นี่อัดกระบาอัดกระบะ เป็นสายบูอยู่แล้วครับบูแบบไม่กลัวซอมบี้ ฮะฮะ คิดจะไฟคิดจะไฟเหรอ ไฟใช่ไหมนี่ไม่ต้องห่วง อัดหมดเดียวก็จอดแล้วนี่ทุบแม่ง ท่านผู้ชม บุกโลกนี่ครับ เราจะเล่นแบบบุกโลก ผมต้องดูเวลาไอ้นี่ไปด้วยนะครับ ไอ้ที่มันเป็นตัว M เนี่ย เพราะถ้าผมไม่ดูเวลามันจะยุ่งไง เผื่อมันเกิน15นาทีอีกเหมือนเกม Minecraft นะครับ ผมอัด part แรกไป23นาทีนู่น กระโดดเข้าไปเลยอ้าวลูกน้องกูก็ช่วยมาแล้วนี่หว่า ทำไมวะ ตกลงดูนะครับผมออกจากเกมแล้วครับ อ้าวเชี่ยทำไมไม่ออกวะ อ้อยลืมไป โอเค ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าทำไมผมถึงเกลียดมาก เฮ้ยกูเปิดเลยหรือเปล่าวะ ไม่ได้เปิดนี่อ้อยเฮีย อย่าบอกนะว่าปล่อยพาสปอร์ต ก็ไม่นี่ โอเคครับมันเป็นอันนี้นะครับที่ผมเข้าแล้วออก เมื่อกี้ให้ท่านผู้ชมได้ดู เข้าไปอีกทีนะครับ นั่นไงขึ้นแบบนี้ใช่เลยครับ ท่านผู้ชมถ้ามันขึ้นฟ้าๆแบบนี้ใช่เลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ย นั่นไงผมว่าแล้ว เริ่มใหม่ทั้งหมด เหมือนเขาจะไม่เต็มใจให้โกงยังไงไม่รู้ครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับชื่อเกมให้ดูเลย นี่ครับให้ดูเลยครับ ถ้าใครอยากได้โกงๆไปโหลดใน4399มันจะเป็นอันนี้นะครับมันจะโกงมาให้1 ล้านเลยนะครับ เงินกับเพชรนะครับ ส่วนอันนี้ไปโหลดใต้คลิปนะครับผมจะได้มาครับขอจบคลิปเพียง